สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเวฟ ร้อย เอส สองพันห้าครับ
ไม่ท้องใหญ่กว่าตัวเล็กมันผอมนึง
ว่าจะไปสอบอสเนี่ยพี่สอ ไปสอบด้วยกันไหม
เครื่องเดิมครับ
อายุเกินแล้ว
ระบบไฟติดครบครับ
ยุคเกินว่าอะไรเขารับหมดถึงสี่สิบแล้วนะ
คันนี้ สีดำ
พศอะไรวะ
อสไออาสา
เล่มพร้อมชุดโอนภาษีขาดเกินครับคันนี้
ไปหมด
โอ้ขี่รถเข็นก็ได้
ฮะ
ขี่รถเข็นก็ได้ขยับ
ไปกับผมเรียบร้อยแล้ววะ แค่บอกชื่อคนไปแค่นั้น
ดูระบบไฟครับ ติดครบไฟว่าง ไฟเลี้ยว
ไปไปแล้ว
ซ้าย ขวา
เอาเดี๋ยวพาไปเราจะได้แต่งตัวเท่ๆเลย มีหมวกเขียวด้วย
เครื่องดีครับ ไม่ควรครับ ลองฟังเสียงเครื่องครับ คันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ ราคาสด ราคาผ่อน ทักมาคุยกันครับ ครับ ขอบคุณครับ